ไหมคะ
ใช่
ใช่ ดูสิเนี่ย
อ้าว ไม่อะไร
ลาย My Melody เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า Little Twin Star นะคะ
เออน่ารัก
ไม่น่ารักครึ่งล่างนะคะ คุณแม่จะเปลี่ยนกางเกงค่ะโป๊ค่ะ โอ้โหเปื้อออกเป็นเหม็นหึงเลยลูกพี่จะฉี่อ่ะลูกถอด ถอด น้องพิมพ์วันนี้ถ้าหนูปวดอื้อหนูต้องบอกคุณครูนะลูก เพราะบางทีหนูอาจจะอื้อท้องเสียรู้ไหมลูก แล้วเดี๋ยวคุณครูก็เช็ดไม่ไหวลูก แล้วครูเขาจะ เป็นลมไปเลยเพราะมันเหม็นเข้าใจไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามาโรงเรียนเราไม่ใส่เปอร์หรอกเราต้องเป็นพี่โต พี่โตเขาใส่กางเกงในกัน แล้วเขาก็เวลาไปฉี่เขาก็บอกคุณครูอย่างเงี้ย ยืนยืนนิดนึงลูกยืนนิดนึง ยืนก่อนลูกยืนขึ้นยืนขึ้นอย่าเพิ่งเออดึบเอออุ้ยเก่งอ้าวทำไมมันเบี้ยว <laughs> ตลกเลย
ที่มันลบครับ
อุ๊ย โรโบคาพอลี
เออนี่ยูนิฟอร์มโรงเรียนนี้เขาต้องชอบเลโบคาโพลิใช่ไหม เนี่ยเราใส่ชุดเหมือนโรโบคาโพลิเลย จึงได้มา
เอ๊ะแล้วเพื่อนๆหนูใส่ชุดนี้ทุกคนเลยไหมลูก
ไม่
โรโบคา
มีชุดแอมโบบางคนใส่ชุดแอมโบใช่ไหม
นี่เหรอ
ผมพิมพ์คนเดียวเสื้อชุดลบขบุรี
อ๋อน้องพิมเป็นโรโบคาโพลิใช่ไหม
เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีได้เป็นโรโบคาพอลี
จึงได้มา
ชุดสีชมพูจะเป็นแอปโบ
อืม อ่าใส่รองเท้าด้วยมา ต้องใส่ให้เต็มยศเลย เก่งที่สุด เด็กดีเห็นไหมเนี่ยให้แม่นั่งให้แม่หวีผมเรียบร้อยเลยอ่ะ ใครจะดีเท่าพิมพ์เนี่ยป๊าป๊าก็เห็นไหมเนี่ย เขาบอกเขารู้เขาบอกมาโรงเรียนจากกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็เจอกันแล้ว ใช่ไหมเขารู้ เก่งมาก